ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่บนรันเวย์มองเห็นเครื่องบินขับไล่ที่เพรียวบาง และน่าเกรงขามเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เครื่องยนต์คำรามกึกก้องด้วยพลังอันมหาศาลเปลวไฟพุ่งออกมาจากท่อไอเสีย และป้ายราคาอันมหาศาลที่สูงเกินกว่าที่คนส่วนใหญ่จะจินตนาการได้ เครื่องจักรเหล่านี้ไม่ใช่แค่อาวุธสงคราม แต่คือป้อมปราการบินได้แห่งเทคโนโลยีนวัตกรรม และวิศวกรรมที่ไร้ใครเทียบถูกสร้างขึ้นด้วยงบประมาณมหาศาลที่เทียบเท่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของบางประเทศเล็กๆ และในวิดีโอวันนี้ฉันอยากพาคุณเดินทางไปสู่โลกหายากของเครื่องบินขับไล่ที่แพงที่สุดที่เคยสร้างมา เครื่องจักรเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่ต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ในการออกแบบ ผลิตและบำรุงรักษาโดยที่ทุกชิ้นส่วนน็อตและสกรูล้วนมีราคาที่เหนือจินตนาการอยู่กับฉันจนถึงตอนจบ เพราะคุณกำลังจะได้ค้นพบว่าประเทศต่างๆ ยอมทำได้ไกลแค่ไหน และยอมใช้เงินมากเพียงใดเพื่อครอบครองน่านฟ้าเมื่อเรานึกถึงเครื่องจักรราคาแพง รถหรูซูเปอร์ยอชต์หรือแม้แต่ยานอวกาศอาจจะผุดขึ้นมาในหัว แต่เครื่องบินขับไล่อยู่ในหมวดหมู่ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันถูกออกแบบมาเพื่อรวมความเร็ว ความล่องหนอำนาจการยิง และความอยู่รอดในระดับที่ไม่เคยมีเครื่องจักรใดต้องบรรลุ ค่าของการวิจัยพัฒนาผลิต และบำรุงรักษากองพะเนินเทินทึกไปสู่ตัวเลขมหาศาลเครื่องบิน แต่ละลำคือผลลัพธ์ของหลายปีที่วิศวกร นักบินและนักยุทธศาสตร์ผู้เฉลียวฉลาดที่สุดในโลกทุ่มเท แรงกายแรงใจมันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือแถลงการณ์แห่งอำนาจเกียรติยศ และความเป็นผู้นำทางทหารลองยกตัวอย่าง F-22 และผือที่ถูกยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ก้าวหน้าที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา F-22 คือความมหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยีล่องหนความคล่องตัวและอำนาจการรบเครื่องบินแต่ละลำมีราคามากกว่า 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ตัวเลขนี้คือราคาผลิตเท่านั้นหากบวกค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยและพัฒนาแล้ว ต้นทุนรวมของโครงการพุ่งสูงเกือบ 67 พันล้านดอลลาร์นั่นหมายความว่าต้นทุนจริงต่อหนึ่งลำ เมื่อรวมทุกอย่างแล้วทะลุ 300 ล้านดอลลาร์ได้อย่างง่ายดาย F-22 ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อบินเร็วและล่องหน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อครอบงำท้องฟ้าในการรบกลางอากาศ การออกแบบที่หลบหลีกเรดาร์ได้เครื่องยนต์ปรับทิศทางแรงขับ และความสามารถในการบินเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้ F-6 ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่น่าเกรงขามที่สุดเท่าที่เคยมีมา และแม้ว่ามันจะยอดเยี่ยมเพียงใดแต่การผลิตก็ถูกจำกัดทำให้แลบถีทั้งหายาก และมีค่าใช้จ่ายสูงมากในการดูแลรักษาแต่ F-22 เป็นเพียงชิ้นหนึ่งของเรื่องราว หากคุณอยากพูดถึงความสิ้นเปลืองอย่างแท้จริง เราต้องเอ่ยถึงโครงการ F-35 และมีเย่ต่างจากแลบทีที่ถูกสร้างมาเพื่อครองความเป็นผู้นำทางอากาศเป็นหลักแก F-35 ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่พันธมิตรหลายชาติสามารถใช้ได้ ตามแผนบนกระดาษมันควรเป็นมาตรการประหยัดงบ โดยใช้ตระกูลเครื่องบินเพียงรุ่นเดียวตอบสนองความต้องการของกองทัพเรือ กองทัพอากาศและนาวิกโยธิน แต่ในความจริงโครงการ F-35 ขยายตัวจนกลายเป็นหนึ่งในโครงการอาวุธที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยต้นทุนตลอดอายุการใช้งานที่คาดว่าจะเกิน 1.7 ล้านล้านดอลลาร์ F-35 จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของทั้งความทะเยอทะยานทางเทคโนโลยีและการใช้งบเกินพอดี เครื่องบินแต่ละลำมีราคาตั้งแต่ 80-120 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่น แต่เมื่อรวมการบำรุงรักษา การอัปเกรดและการฝึกฝนตลอดหลายทศวรรษ ค่าใช้จ่ายจะพุ่งสูงกว่ามาก ผู้สนับสนุนโต้แย้งว่า F-35 คือสุดยอดแห่งเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ มีความสามารถล่องหนเซ็นเซอร์ล้ำสมัย และระบบเครือข่ายที่ไม่เหมือนใคร ขณะที่นักวิจารณ์ชี้ถึงความล่าช้างบประมาณบานปลาย และปัญหาด้านสมรรถนะไม่ว่าคุณจะมองมันเป็นปาฏิหาริย์หรือหลุมสิ้นเปลืองเงินทอง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า F-35 คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่แพงที่สุดที่เคยสร้างหากข้ามไปยุโรป คุณจะเจอกับยูโรไฟเตอร์ไทฟูนอีกหนึ่งตัวอย่างว่าทำไมเครื่องบินขับไล่ถึงแพงนักเมื่อหลายประเทศร่วมกันสร้าง มันถูกสร้างโดยกลุ่มสหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลี และสเปนไทฝุ่นคือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีความสามารถสูง ด้วยราคาต่อหนึ่งลำประมาณ 120 ล้านดอลลาร์โครงการทั้งหมดใช้เงินเกิน 100 พันล้านดอลลาร์เมื่อรวมค่าพัฒนาและจัดซื้อ ไทฝุ่นไม่ได้มีแค่ตัวเลขที่น่าทึ่ง แต่มันรวมความคล่องตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินล้ำสมัย และอาวุธทรงพลังทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้มันแพงไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ แต่ยังรวมถึงการเมืองและความซับซ้อนของการผลิตร่วมกันหลายประเทศ ถึงแม้ราคาจะสูงลิ่ว แต่ชาติยุโรปยังคงลงทุนในไทฟุน เพราะมันให้ขีดความสามารถที่น้อยเครื่องบินบนโลกจะเทียบได้รัสเซียเองก็เข้ามาในสนามของเครื่องบินแพงด้วยโซเคอซิล-57ที่ตั้งใจจะเป็นคำตอบของมอสโกต่อ F-22 และ F-35 ซิล-57 รวมความล่องหนความเร็วและความคล่องตัวเข้าด้วยกัน ราคาต่อเครื่องอย่างเป็นทางการถูกอ้างว่าต่ำกว่าของตะวันตกประมาณ 40-50 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อพิจารณาถึงจำนวนการผลิตที่น้อย ปัญหาการพัฒนาและการอัปเกรดที่ต่อเนื่องต้นทุนจริงต่อเครื่องสูงกว่ามากงบประมาณการป้องกันประเทศที่จำกัดเมื่อเทียบกับสหรัฐทำให้การผลิตแต่ซิล-57 จำนวนมากเป็นเรื่องยาก และแรงกดดันทางการเงินนี้แสดงให้เห็นชัดว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ทันสมัยมีราคาแพงเพียงใด แม้แต่ประเทศที่มีประเพณีด้านวิศวกรรมการบินแข็งแกร่งก็ต้องใช้การลงทุนมหาศาลในการสร้างและดูแลเครื่องบินเหล่านี้มองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ตัวอย่างอีกหนึ่งของความสิ้นเปลืองสุดขีดคือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit แม้ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ แต่ B-2 สมควรเอ่ยถึง เพราะราคาสูงลิ่วเครื่องบินแต่ละลำมีราคามากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์หากปรับตามค่าเงินเฟ้อทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่แพงที่สุดเท่าที่เคยสร้างความสามารถในการล่องหนที่สามารถหลบเรดาร์และโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูนั้นไร้คู่แข่งมานานหลายทศวรรษ เหตุผลที่ B-2 สำคัญในที่นี้คือมันแสดงให้เห็นว่าประเทศต่างๆ ยอมไปไกลแค่ไหน และยอมจ่ายมากเพียงใด เพื่อให้ได้เปรียบในสงครามทางอากาศเหนือกว่าเครื่องบินแต่ละลำสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าทำไมราคาจึงสูงขนาดนี้ อย่างแรกคือการวิจัย และพัฒนาทุกเครื่องบินขับไล่ต้องใช้เวลาหลายปีบางครั้งหลายทศวรรษในการทดสอบและปรับปรุง เทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นวัสดุดูดซับเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินเครื่องยนต์แรงขับปรับทิศทาง และระบบอาวุธบูรณาการไม่ได้มีราคาถูกเลยปัจจัยต่อมาคือจำนวนการผลิตยิ่งสร้างน้อยราคาต่อเครื่องก็ยิ่งสูงขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไม F-22 ถึงแพงนัก เพราะการผลิตถูกจำกัดไว้ไม่ถึง 200 ลำเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องรุ่นเก่าอย่าง F-16 ที่ถูกสร้างหลายพันลำคุณจะเห็นว่าขนาดการผลิตเปลี่ยนเศรษฐศาสตร์ของการบินไปมากค่าบำรุงรักษา และค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานก็มีบทบาทสำคัญ เครื่องบินขับไล่ไม่ใช่แค่แพงตอนซื้อ แต่มันแพงเหลือเชื่อในการใช้งานจริงการกินเชื้อเพลิงมหาศาล อะไหล่ที่มีราคาแพงและแรงงานเฉพาะทางที่ต้องใช้เพื่อให้เครื่องยังบินได้ล้วนทำให้ค่าใช้จ่ายพุ่งสูง ตัวอย่างเช่นโครงการ F-35 คาดว่าต้นทุนตลอดอายุการใช้งานส่วนใหญ่ 1.7 ล้านล้านดอลลาร์จะมาจากการดูแลรักษามากกว่าการสร้างเครื่องบินการฝึกนักบินและช่างก็เพิ่มค่าใช้จ่ายอีกชั้น และการอัปเกรดตลอดอายุการใช้งานทำให้ค่าใช้จ่ายไม่เคยหยุดอีกแง่มุมที่น่าสนใจคือเครื่องบินแพงทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจมันไม่ใช่แค่เครื่องมือสงคราม แต่มันคือถ้อยแถลงทางการเมือง การครอบครองเครื่องบินรบล้ำสมัยที่มีราคาแพงบอกโลกว่าประเทศนั้นมีความสามารถทางเทคโนโลยี มีอำนาจทางการเงินและมีอำนาจทางทหารระหว่างสงครามเย็นการแข่งขันสร้างเครื่องบินที่เร็วกว่า ล่องหนก็ว่าและแพงกว่ากันไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพการรบ แต่มันเกี่ยวกับเกียรติยศการป้องปราม และการแสดงให้คู่แข่งเห็นว่าคุณมีความได้เปรียบพลวัตนั้นยังคงมีอยู่ในปัจจุบันเมื่อประเทศจากเอเชียถึงยุโรปและตะวันออกกลางลงทุนหลายพันล้านในเครื่องบินแพงเพื่อปกป้องทั้งความมั่นคงและอิทธิพลนักวิจารณ์มักตั้งคำถามว่าค่าใช้จ่ายมหาศาลนี้คุ้มค่าหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วเครื่องบินรบมูลค่า 100 ล้านดอลลาร์มีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องบิน 10 ล้านดอลลาร์จริงหรือ คำตอบนั้นซับซ้อนบางกรณีใช้เทคโนโลยีล่องหนและระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงสามารถหมายถึงความเป็นหรือความตายในสนามรบ แต่บางครั้งต้นทุนก็สูงเกินไป เพราะการเมืองการจัดการผิดพลาด หรือการยกระดับเทคโนโลยีเกินขอบเขต ไม่ว่าการใช้เงินจะสมเหตุสมผลหรือไม่ความจริงก็คือประเทศต่างๆ ยังคงทุ่มเงินมหาศาลให้กับเครื่องจักรเหล่านี้ เพราะการไม่มีมันอาจหมายถึงการตกข้างหลังในการแข่งขันครองความเป็นผู้นำทางทหารยังมีอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้ นักบินที่ขึ้นไปนั่งในเครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้แค่ขับเครื่องจักรที่แพงมหาศาลแต่เขากำลังฝากชีวิตไว้กับมัน ลองนึกภาพว่าคุณปีนเข้าไปในห้องนักบินของเครื่องบินที่มีมูลค่า 150 ล้านดอลลาร์รู้ว่าคุณกำลังควบคุมระบบอาวุธที่มีค่ามากกว่ากองเรือเรือรบหรือกองพลรถถังทั้งกอง ความรับผิดชอบนั้นมหาศาลและการฝึกฝน เพื่อควบคุมระบบที่ก้าวหน้าขนาดนี้ก็มีค่าใช้จ่ายสูงพอๆกันทุกครั้งที่เครื่องบินเหล่านี้ทะยานขึ้นฟ้า มันไม่ใช่แค่การทดสอบทางวิศวกรรม แต่มันคือการแสดงเจตจำนงของชาติ ที่สนับสนุนด้วยเงินนับพันล้านหากมองไปข้างหน้าค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆสหรัฐอเมริกาได้เริ่มพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปแล้ว ภายใต้โครงการแกหรือ Next Generation และ W โดยมีการคาดการณ์เบื้องต้นว่าเครื่องบินรุ่นอนาคตเหล่านี้อาจมีราคาหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อลำ ซึ่งอาจแพงกว่า F-22 หรือ F-35 เสียอีกประเทศอื่นเช่นจีนก็กำลังลงทุนมหาศาลในเครื่องบินรุ่นที่ 6 ของตนเอง โดยคาดว่าค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นอีกเมื่อเทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์ความล่องหนขั้นสูง และอาวุธความเร็วเหนือเสียงถูกรวมเข้าไปยุคของเครื่องบินขับไล่ราคาถูกสิ้นสุดลงแล้ว และท้องฟ้าในอนาคตจะถูกครอบครองโดยเครื่องจักรที่มีราคาสูงจนยากจะเชื่อสำหรับผู้ที่หลงใหลการบิน เครื่องบินเหล่านี้สร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่เพียงเพราะสมรรถนะ แต่เพราะการลงทุนมหาศาลที่พวกมันเป็นตัวแทน พวกมันสะท้อนให้เห็นว่าชาติต่างๆ ยอมทำได้ไกลแค่ไหน เพื่อครองความเป็นผู้นำทางอากาศ และยอมสละเงินทองเพียงใด เพื่อให้นักบินของพวกเขามีเครื่องมือสงครามที่ดีที่สุด ทุกหมุดย้ำทุกวงจรไฟฟ้าทุกแผ่นวัสดุดูดซับเรดาร์มีราคากำกับอยู่และราคานั้นรวมกันจนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่แพงที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเห็นเครื่องบินเหล่านี้พุ่งผ่านท้องฟ้า โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้กำลังมองแค่เครื่องบินคุณกำลังมองดูเงินหลายพันล้านดอลลาร์ของวิศวกรรม การเมืองและความทะเยอทะยานที่รวมกันอยู่ในสิ่งเดียว มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์บินได้ของอำนาจและเกียรติยศ เตือนใจว่าการต่อสู้เพื่อครองน่านฟ้าเงินมักสำคัญไม่แพ้ความเร็วหรืออำนาจการยิง และเมื่อเราปิดท้ายการเดินทางสู่โลกอันน่าทึ่งของงบประมาณด้านกลาโหม และสิ่งมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยี ความจริงข้อหนึ่งก็ชัดเจนขึ้นเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ไม่ใช่แค่ของเล่นราคาแพงสำหรับกองทัพ แต่มันคือการลงทุนในความเป็นผู้นำอิทธิพล และการอยู่รอดพวกมันเป็นตัวแทนของสิ่งที่มนุษย์สามารถสร้างได้อย่างล้ำหน้า ไม่ว่าค่าใช้จ่ายจะสูงแค่ไหน และด้วยเหตุนี้ฉันทิ้งคุณไว้กับถ้อยคำสุดท้ายว่า Vamos Rex ผมเสียแฟเธอแจ็คไซเบอร์บิล